กัน ในภาพรวมเขาก็เตะ สนามใหม่
ไปครับบ่เคยเฮ็ดคลิปนั่งกินข้าวแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก็ เนื้อลวกครับมื้อนี้ครับเนื้อลวก นะครับ ถ้าจะจะให้ดีหน่อยก็เป็นเนื้อลวกขาลายนะครับ ครับข้าวเหนียวฮ้อนนะครับ ตุ้ยนะครับแจ่วขมนะครับ เนื้อ ลวกนะครับ ผู้ลงคนนั่งอยู่ข้างๆไง กินแบบระวังย่านแบบว่าเสียงแบบว่าเสียงดัง กินเสียงดังได้ครับอาจารย์โอ้ย นะ เอ๊ะจะได้รู้ว่าบ่ได้นั่งกินคนเดียวนะครับ นั่งกินหลายคน อืม เอาครับอาหารเช้าสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าปากแรงไปโดนกับ ขึ้นหน้าเฟซใครขออภัยหลายครับเด้อแอป TikTok คนจ้อยหลายๆเนาะ เห็นตัวจริงก็อย่าตกใจครับ
จริงหล่อ
หืม
จริงหล่อ
ตัวจริงอ่ะโอ้ตกใจเลย มันแก่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ สี่สิบห้าครับยะคิดอย่างไรเนาะ คำซา คำซาเถ่า ไปหมดแล้วครับนี่ งออืม
โสดลูกสามครับ
เนี่ยเป็นบอก ผู้แซวกับจอบแซวอยู่ นะ รอลุ้นผูแขนนะครับคนนี้อยู่นะครับบริผูแขนแต่งเด้ผูแขนเอาลูกเด้ จอบอยู่เวิงว่าจะมีน้ำยาบอกอ่า พูดเรื่องนี้ก็เคยถือคือกันครับ เคยถือปามาดไว้นะครับก็จัดไปสามนะ <laughs> จัดไปแล้วเป็นอะไรบ้านี้ <laughs> ท่วมหัว <laughs> อย่าให้เว้าเลยครับว่าอหย่างท่วมหัว <laughs> เอาสู้กันไปนะครับ ตามวิถีชีวิต ทำมาหากินเนาะคนเฮาเนาะ อืม นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ก็ซีมาครัวมามารยาทใช้ ช้อนส้อมมันมันชิบคัก อีสาน ก็ประมาณนี้นะครับให้กินช้อนกินอย่างนั้นไม่อยากคือ เนาะ อืม ร่ำครับ บริส่วนไผ่ก็อย่าน้อยใจนะครับ อันนี้เฉพาะกิจ กิจเจ้าของ ขอโทษหลายๆครับเดี๋ยวเลี้ยงย้อนหลัง อืม จะสิจับอย่างก่อนครับตอนนี้ ตื่นเต้นกับคลิปคลิปกินข้าวคลิปแรก ที่ดูเหมือนตั้งใจแต่ไม่ได้ตั้งใจ อืม สุดยอดครับข้าวเหนียวตุ้ยอืมน้ำจิ้ม ตุ้มขม เห็นแต่หมูเฮ็ดนะครับ เจ้าของเคยเฮ็ดคลิปกินข้าวครับลองให้เบิ่งครับ อืม มะเขือครับขน้อย ครับ ฝากไว้ในอ้อมอ้อมอกอ้อมใจนะครับว่า ฝากติดตามนะครับ นะครับทุกยอดวิวมีความหมายนะครับ ไปพอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม